เลย กูเห็นแล้ว
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
ได้ว่าติดพี่ติดน้องเนาะติดต่อ
อุตส่าห์ที่จะไปเนี่ยจังหน่อย
เอามึงไปหากูเนาะ
โอ้ยใครจะไม่อยู่
ทั้งพี่รุ่นแล้วยังมาหากูหมดเลย
บ้า
เออ
หลอกไงไม่ตื่น
ตาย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 
เดี๋ยว
นี่น้องสาวกูน้อย
ผู้น้อยนี่ผู้น้อย
เออไอ้ดอน
อีพ่อน
นี่พ่อน
เออ
บ้านมันคือเถ่าแท้
เอากระเทาต้องเหตุงานหลายเนาะ เออ
ตาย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 
มันก็ลำบากตัวเนาะ
ไอ้หลานชายว่าหนานน่ะสายน่ะสาย
เออกูก็ยังว่ากำแพงเป็นนั่นโคตรกูมาแล้ว
ให้เพิ่นตามให้
เป็น10 กว่าปีแม่คือบ่มาหากูยังว่า แม่คือบ่มาหากู กูก็ย่านเนาะกูบ่กล้าไปแล้วแต่อีแม่มาหากูก็ดีใจแล้ว
โอ้ยอีแม่ถามจนมือตาย
เออนั่นแหละคือบ่ตะคือบ่มา
ถามเจ้าจนมือตาย
เอ้าคือบ่มางอกูแน่
อ้าว
มึงหงอไหนเราเฒ่าแล้ว
เราสิมาจังใดเรามา
คือบ่พามากันมา
มาจังใดแล้วป่วย
กรุงเทพเรายังมาบ่ได้ เรามาบ่ได้เรามาบ่ได้
บ่ 10 ปีนั่นคือบ่มาหา
มันบ่มีเงินออกไปอย่างไรคือบ่กลับอ่ะ
ดิ กูก็ว่ากูสิไปตายดาบหน้าแล้วเนาะ
เอาคือวางสั่น
อย่าว่าจังสันอย่าว่าจังสันพี่คิดฮอดใด
อืม
อ่า
อาสิกลับบ้านแม่ก่อนตายแล้วก็รับปากให้กลับบ้านถ้าเป็นมึงมึงสิเอาบ่ ถึงขนาดสิฆ่าสิแกล้งกัน ที่เอาปืนเก็บมาไล่ยิงกูอ่ะกูต้องเอารถเอาหอบบอกแซมขึ้นรถตู้อ่ะ แม่คือบ่ซอยลูกคือบ่ปกป้องกูแน่แม่นบ่
เลยบอกสั่น
กูมาวัดใจแล้วกูว่า มันเป็นภาพนั้นกูจดจำนะกูไม่อยากกลับไปเลยอ่ะ เป็นมึงมึงสิกลับบ่
เอาแล้วตอนไหนตอนยังไม่ตาย
กูถามแค่นี้แหละ กูช้ำใจอยู่ กูไม่ได้โทษอีแม่ดอกอีแม่แล้วก็ดีกูอะผิดเอง
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า